เด็ก ลงไม่เห็นน้ำทะเล
ยังไม่เห็นเลยน้องแก้มนั่งอยู่ฝั่งนี้ก็เลยไม่เห็น พี่ซุปไม่เล่นทะเลไม่เล่นน้ำทะเลเหรอ
ที่อยากดูทะเล
เดี๋ยวอยากดูทะเล
พี่ไปขี่เรือไหม
ทะเล เดี๋ยวถ่ายพี่ซุปด้วย
ซุปใส่แหวนสวยจังเลย
พี่ซุปยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย พี่ซุปยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย ชูสองนิ้วด้วย ชูสองนิ้วด้วย
อย่าไปอม
ไม่ชูสองนิ้วเลยว่า น้องแก้มมา แก้ม แก้ม แก้มกินอะไรอ่ะ
หิวนมแม่
อย่ากินเยอะลูกเดี๋ยวมันไอ
กูที่ยังกูออกกูออก
ฮะ
กูที่ยังกูออกกูออก
อันตีนส่วนตีน มันด้าน
นางกำพร้า
มันมีแนวขูดด้วยเหรอ สื่อว่าขูดที่บ้าน กินน้ำก่อนมาติดคอ ติดคอเดี๋ยวอ้วก ดูน้ำก่อน
ไปกินน้ำ น้ำกินขนม เห็นทะเลไหมครับ
ยังไม่เห็นครับ เดี๋ยวเอาพี่ซุปเนี่ยพี่ซุปยืนตรงทะเลดิ ขยับมานี่ ไม่เห็นหน้าเลยมันมืดลูก พี่ซุปเดินมานี่พี่ซุปเดินมานี่
มันเกินไปหรือเปล่ากูบ่า เกินไปหรือเปล่า เอาแม่เล่นก่อนต่อไปคอยดึงเจ้าไว้เจ้าได้ออกแล้ว
ให้พี่ฟัง พ่อเปิดให้พี่ฟัง แค่ไปเล่นดินทรายเนี่ย
เดี๋ยวก่อนเนาะ
เล่นดินทราย ตับมาไปเล่นดินทรายไหม
ไม่ไป
เล่นดินทรายไหม
ร้อนแดด
ให้น้องแก้มเล่นดินทรายหน่อยสิ
โอ้ยดู
ยิ้มหน่อยครับ
ยิ้มก่อนชูสองนิ้วก่อน
ถ่ายรูปทำไงถ่ายรูปอ่ะ